สวัสดีค่ะ พบกับเพจบัตจอมแลนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บัตเตอร์อยู่ที่กรุงเทพแล้ว มาเจอกับคู่ซี น้องเอกครับ ได้รถคนละคัน แล้วก็แดดร้อนๆ โอ้โห ได้ขาไถคนละคัน อู้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ไปขึ้นไปมันร้อน ไป ไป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 ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แดดร้อนนี่นี่นี่ขึ้นทางนี้มัด บัตเตอร์ขึ้นทางนี้ลูก
พูดไหน
ใช่ อ่ามาแม่เอาขึ้นให้ หนูขึ้นไปก่อนไปแม่เอาขึ้นให้ไป มา หนูขึ้นไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้ เอารถขึ้นให้หนึ่งช่ำอึ๊บไปอึ๊บอ่าวิ่งไปอ่าเดินไปไป โอเคไป โอเคอ่ะ โอเค เอ็กรอพี่บัสด้วยเอ็ก น้องเอ็กรอพี่บัสด้วย เอ็กกลับมาเอ็กกลับมา เดี๋ยวกลับมาเร็วๆเดี๋ยวกลับมาเร็ว ตัดไหมล่ะ ตัดผมไหมคะ ไม่ตัด หนูตัดผมดิ เร็ว
ไอ้น้อยหน่อย
ตัดผมไหมบัส